ครับก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มี power amp นะครับ มือสองนะครับ เข้ามาหนึ่งแท่นนะฮะ ตัวนี้เป็น รุ่น เอ เอ็ม นะครับ เอ็ม เอ นะครับ เอ็ม เอ พูดผิดนะครับ เอ็ม เอ ขีดสามหกศูนย์ศูนย์นะครับ เมโคเมโคเทคหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่านผิดขออภัยนะครับ ตัวนี้เป็นแอมบริษัทนะครับ ไม่ใช่แอมประกอบนะครับ อ่านะครับผม อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับไส้ในนะครับ ด้านในว่าเป็นยังไงนะครับ นะครับไส้ในก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ พัดลมทั้งหมดมีสี่ตัวนะครับ มีหน้าหนึ่ง หลังหนึ่งนะครับ ต่อข้างนะครับ ตัวนี้ชุด P T A ไอ T R นะครับ นี่นะครับ ชุด T R นะครับ ตัวนี้มี ข้างละ สิบสองตัวนะครับ ข้างละสิบสองตัวนะครับ นี่นะครับ ข้างละสิบสองตัวมีฝั่งด้านล่างด้วยนะครับ นะ ตัวนี้นะครับ C นะครับ หนึ่งหมื่น ไมโครนะครับ หนึ่งหมื่นไมโครหกสิบสามโวลต์นะครับ แต่ แต่ หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงมันแปดสิบ สองโวลต์นะครับ หม้อแปลงแปดสิบสองโวลต์นะครับ อ่านี่นะครับ สภาพด้านในนะครับ ตัวนี้เป็นหม้อแปลงเทลอยนะครับหม้อแปลงเทลอยนะครับ ตัวใหญ่อยู่นะครับ หนักพอสมควรนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติด้านหลังนะครับ พอดีผมเสียบสายอยู่มองยากเนาะ นะครับ โหมดด้านหลังนะก็จะ มี การปรับนะครับ สเตอริโอปรับบิตนะครับ แล้วก็ มี parallel นะครับ แจ็คก็เป็นแจ็คเข้าก็จะเป็นแจ็ค ที เอส นะครับ หรือแจ็ค phone แล้วก็เป็นแจ็ค เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็จะมีตัวเสียบแบบ speakon ได้นะครับ ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ปกตินะครับ การวายสายวายอะไรก็เป็นของโรงงานนะครับ ช็อกเก็ตเสียบสายเสียบอะไรนะครับ สมบูรณ์ทุกอย่างนะครับ นะไม่เคย ไม่มีร่องรอยการซ่อมมานะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตัวนี้กำลังวัตต์นะครับ โหลดนะครับ สี่โอห์มนะครับ อยู่ที่ข้างละ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ถ้าโหลด สอง โอห์มก็วัตต์จะเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ แต่ไม่แนะนำนะครับ เล่นก็เล่นโหลดอ่า สี่โอห์มแปดโอห์มนะครับ แปดโอห์มกับสี่โอห์มนะครับ ตัวนี้ สองโอห์มไม่ไม่อยากให้เล่นนะครับ นะฮะ ใช้งานได้ปกตินะครับ ด้านหน้าก็นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับผม หนักพอสมควรนะครับ ตัวนี้เต็มกล่องเลยนะครับ หาไว้ขับนะครับ ขับได้สิบแปดนะครับ ข้างละสองนะครับ ได้สบายสบายนะครับผม นะท่านใดหาอยู่ก็ นะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมลงราคานะครับ ไว้ใน description นะครับ นะ กับแอมตัวนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับผมในการแนะนำนะครับ Power Amp มือสองนะครับ ตัวนี้ นะฮะ หนักหน่อยนะครับ อ่านะฮะ น่าจะคล้ายๆพวกโปรยูโรเทคนะครับ รุ่นอะไรแล้ว ผมก็จำไม่ได้นะครับ อ่า น่าจะคล้ายๆกันนะครับ ตัวนี้เป็นแอมป์แอมป์บริษัทนะครับ ไม่ใช่แอมป์อ่าช่างประกอบนะครับ อุปกรณ์อะไรทุกตัวเป็นของบริษัททำนะครับ อ่า แล้ววันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ